ฟินไม่แผ่วคู่จิ้นในตำนานปุ๊กลุกฝนทิพย์ ไมค์ ภัทรเดช โชว์โมเมนต์สุดหวานถามฝากคำถามถึงเพื่อนชายคนสนิทผ่านปาร์ตี้ฉลองวันเกิดประทับใจสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลสุดปลื้มเพื่อนๆที่รักมาร่วมอวยพรโดยมีพระเอกหนุ่มคนสนิทไมค์ ภัทรเดชจัดงานให้แบบจัดเต็มวันเกิดครบรอบอายุ สามสิบสอง ปีที่ผ่านมามีของขวัญอะไรให้ตัวเองไม่มีเลยค่ะใช้ไปมากเลยในปีที่ผ่านมาปีนี้ก็เลยไม่ได้ให้ของขวัญตัวเองขอแค่การที่เรามีเวลาอยู่กับคนที่เราอยากขอบคุณเขาในวันที่ผ่านมาของเรามันมีช่วงที่เราใช้หนักคือปีที่ผ่านมาค่ารักษาพยาบาลคุณแม่โหดมากมันก็เลยเป็นปีที่เรารู้สึกว่านอกจากไม่ใช้แล้วเรายังต้องหาเพิ่มก่อนหน้านี้เราชิวๆกับการหางานบางงานไม่ชอบบางอันก็ไม่รับปีนี้ของเราเรียกว่ารับหมดก็ไม่เชิงแต่เราคิดว่าอาชีพเรามันเป็นอาชีพที่ขึ้นอยู่กับลูกค้าก็เลยเป็นปีที่ตั้งหน้าตั้งตาและอีก part หนึ่งคือทำธุรกิจของตัวเองด้วยก็เป็นปีที่รู้สึกว่างานสำคัญหนุ่มไมค์ก็เซอร์ไพรส์นางน่ารักคือหนูรู้สึกว่าถ้าจะต้องจัดวันเกิดไม่เคยจัดแล้วรู้สึกเหนื่อยเพราะแค่ดูแลเพื่อนหลายๆคนก็เหนื่อยแล้วแล้วเราอะเป็นคนแคร์คนเหมือนชวนเพื่อนมาจะรู้สึกว่าเราอะแค่ต้องการให้เขารู้นะว่าสำคัญแต่ในทางกลับกันเราเหนื่อยที่เราต้องดูแลทุกๆคนให้เขาไม่เหงาเพราะเราเป็นแม่งานแต่จะให้เรามาจัดงานจัดร้านเองดีลเองเราจะรู้สึกเหนื่อยแต่อันนี้ไมค์เขาบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไมค์คุยให้เพราะว่าเจ้าของร้านรู้จักกันและเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วคือเรารู้ว่าอาหารดีแต่เราไม่รู้ว่าจะมีการจัดโต๊ะมีลูกโป่งถึงบอกว่าเพื่อนด่าเพราะเพื่อนใส่กางเกงขาสั้นมาเพราะบอกว่ากินข้าวกันชิวๆทำเอาแฟนคลับแห่ฟินเมื่อคู่คนสนิทอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูลและไมค์ ภัทรเดชสงวนความดีอัดคลิปที่ทำให้ทุกคนต้องจิกหมอนพร้อมแคปชั่นทำไมไม่ถามสักทีอ่ะโดยโมเมนต์ดังกล่าวเป็นช็อตความน่ารักที่เปิดตัวด้วยการตั้งคำถามของสาวปุ๊กลุกในทำนองว่ามีแต่คนถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟนทำไมไม่ถามแล้วว่าจุดๆๆก่อนที่จะค่อยๆขยับกล้องไปทางหนุ่มหล่อหุ่นล่ำที่นั่งอยู่ข้างๆซึ่งก็คือไมค์ ภัทรเดชพร้อมกับเปิดเพลงเป็นแฟนกันไหมของศิลปินโฟร์มดจนอีกฝ่ายถึงกับเก็บอาการเขินเอาไว้ไม่อยู่ซึ่งแน่นอนว่างานนี้นอกจากจะทำเอาบรรดาแฟนคลับแฟนละครรวมถึงชาวเน็ตพร้อมใจกดไลค์รัวๆแถมยังสาดคอมเมนต์แซวความน่ารักของทั้งคู่กันอย่างคึกคัก